สวัสดีครับ เอาวันนี้ผมก็จะมา จะมาทำให้เอาตัวแฮกเข้า Crisis Action ตัวใหม่ล่าสุดให้ดูเวอร์ชันใหม่ที่เขาอัปเดตใหม่ให้ดูนะครับ เนี่ย ถ้าคุณอยากให้ผมทำคลิปนะครับ ให้คุณกดติดตามและกดไลค์และกด Subscribe กันได้นะครับ ผมสัญญาว่าจะทำคลิปให้แน่นอน เดี๋ยวผมหาว่าผมโกหกว่าผมจะเอาเข้าได้หรือไม่ เดี๋ยวดูนะครับ ผมเอาเข้าได้แน่นอน ผมทำมา ได้นะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปมาสอนพวกคุณ ให้ให้คุณคอมเมนต์บอกมากันนะครับ เป็นหนึ่งนะครับ คุณคอมเมนต์บอกมาว่าให้ทำคลิปนะครับ แล้วก็ผมจะทำคลิปเมื่อ Subscribe ถึงหนึ่งร้อยนะครับ ผมก็ทำคลิปนะครับ สอน แฮกตัวนี้ให้เอาเข้าเกมใหม่ล่าสุด เดี๋ยวดูนะครับว่าผมเอาเข้าได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวดูให้เป็นกับตาเลยนะครับ ลืมแนะนำตัวผมก็ Ebran'n Gamer อย่าลืมกันนะครับ ฝากกดติดตามมันด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ช้าจัง มากันแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปก็ คอมเมนต์และก็กดไลค์กันด้วยพอ Subscribe ถึงหนึ่งร้อยผมจะทำคลิปกันเลยนะครับ แน่นอนผม แน่นอนนะครับ ทำตามสัญญาได้แน่เลยนะ มันช้าเพราะผมทำคลิปอยู่มันช้านะ เข้ามาแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูภาษาอังกฤษไม่ขึ้นเลยครับ ไม่หลุดไม่หลุดเลยนะครับ น่าเป็นไงครับ หลุดไหมครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู กับตาเลย ก็ให้คุณทำตามสัญญาก่อนนะครับ ผมถึงจะทำคลิปให้ดูกันนะครับ แน่นอนครับ โอเค ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แคนผมอยู่อันดับ หกสิบหก แล้วใครสนใจก็แอคกันมาได้นะครับ โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ